คณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถาบันที่ผลิตบัณฑิตและแพทย์แผนไทยสู่สังคม ให้เป็นหมอจากหัวใจ มีความสามารถและเสียสละ เพื่อดูแลสุขภาวะผู้ป่วยแบบองค์รวม ทั้งกาย จิต จิตวิญญาณ และสังคม คณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดตั้งภายใต้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2547 เป็นหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตแห่งที่ 3 ของประเทศไทย เปิดรับนักศึกษารุ่นแรกระดับปริญญาตรีเมื่อปีพุทธศักราช 2548 โดยมีพันธกิจหลัก 4 ด้านคือ การเรียนการสอน
จะเห็นเลยว่าเราจะเหมือน
การวิจัย การบริการวิชาการ และการบริการวิชาชีพ ผ่านโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สมรรถนะหลักคือ มีความเชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย และผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พันธกิจด้านการเรียนการสอนจัดการศึกษาตามมาตรฐานอาเซียน เพื่อผลิตบัณฑิตสาขาการแพทย์แผนไทยทุกระดับที่มีคุณภาพ เปิดสอน 3 หลักสูตรคือ 1. การแพทย์แผนไทยบัณฑิต 2. การแพทย์แผนไทยมหาบัณฑิต 3. การแพทย์แผนไทยดุษฎีบัณฑิต การแพทย์แผนไทยบัณฑิต เรียนรู้เพื่อให้เกิดทักษะปฏิบัติทางด้านวิชาชีพใน 4 ด้าน คือ ด้านเวชกรรมไทย ด้านเภสัชกรรมไทย ด้านการนวดไทย และด้านการผดุงครรภ์ไทย ด้านเวชกรรมไทย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถตรวจโรค หาสาเหตุการเกิดโรค วางแผนการรักษา และตั้งตำรับยารักษาโรค ด้านเภสัชกรรมไทย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับเภสัชวัตถุ สรรพคุณทางเภสัช การแยกประเภท และการจัดกลุ่มทางเภสัช และการปรุงยาสมุนไพร ด้านการนวดไทย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักพื้นฐานการนวดไทย การนวดเพื่อรักษาโรค และการนวดเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ด้านการผดุงครรภ์ไทย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถดูแลสุขภาพมารดาและทารกระยะก่อนคลอด ตั้งครรภ์ ระหว่างการคลอด และระยะหลังคลอด เมื่อนักศึกษาเรียนจบทั้ง 4 ด้าน ต้องผ่านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ สถานพยาบาล หรือสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์แผนไทย จำนวน 15 หน่วยกิต หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา เรียนรู้ผ่านกระบวนการวิจัย เน้นสร้างองค์ความรู้ ด้านโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและผู้สูงวัย คณะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร 2 ประเภท 1. เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ทั่วไป เช่น กิจกรรมรับน้องค่ายสานสัมพันธ์น้องพี่ การร่วมประเพณีสำคัญของไทย และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ ทั้งภายนอกและภายในคณะ 2. กิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาเฉพาะทางด้านวิชาชีพ เช่น การออกชุมชน กิจกรรมวันมหิดล และวันประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่ 1 คณะมีการดูแลและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของนักศึกษา เช่น ระบบอาจารย์ที่ปรึกษา และระบบงานกิจการนักศึกษา ยังมีหอพักนักศึกษาชาย หญิง รวม 15 อาคาร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ หอสมุดคุณหญิงหลง อรรถกวีสุนทร ห้องสมุดสนั่นสุภธีรสกุล ห้อง Co-working Space และสถานที่เพื่อนันทนาการ พันธกิจด้านการวิจัย ผลิตผลงานวิจัย และนวัตกรรมด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านภาคใต้ และพัฒนาสู่การใช้ประโยชน์ งานวิจัยมี 3 รูปแบบ 1. งานวิจัยเชิงสำรวจ รวบรวมภูมิปัญญา การแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้าน เพื่อสืบทอดและคงไว้ซึ่งภูมิปัญญา เพื่อนำมาพัฒนาสู่แนวทางการรักษา หรือการนำมาใช้ประโยชน์ 2. งานวิจัยเชิงปรีคลินิก เพื่อทดสอบและยืนยันผลในห้องปฏิบัติการ และแนวโน้มการนำมาใช้ในมนุษย์ 3. งานวิจัยเชิงคลินิก เพื่อศึกษาประสิทธิผลของกระบวนการการรักษา และการใช้ยา หรือกระบวนการการรักษากับผู้ป่วย คณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความพร้อมด้านครุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานเพื่อการวิจัย และยังสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ งานวิจัยที่ต่อยอดเพื่อให้บริการในโรงพยาบาล พันธกิจด้านการบริการวิชาการ ให้บริการวิชาการ และวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทย เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็ง ให้บริการหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น ภายใต้การรับรองของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ บริการด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานระดับสากล ให้บริการผู้ป่วยโดยได้รับมาตรฐานโรงพยาบาล และบริการสุขภาพ หรือมาตรฐาน HA ให้บริการตรวจ วินิจฉัย จ่ายยาสมุนไพร และยาปรุงเฉพาะราย ด้วยศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทย ครบทั้ง 4 ด้าน ให้บริการหัตถการด้านการนวดไทย ด้านการผดุงครรภ์ไทย และหัตถการส่งเสริมสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย โรงงานผลิตยาสมุนไพรต้นแบบ ผลิตยาสมุนไพร และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย หรือวางจำหน่าย โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย แห่งแรกของภาคใต้ มุ่งมั่นเป็นโรงพยาบาลต้นแบบทางด้านการแพทย์แผนไทย ตั้งแต่การผลิตยา การร่วมผลิตบัณฑิต เพื่อรองรับการให้บริการตามมาตรฐานวิชาชีพ
คณะการแพทย์แผนไทย มุ่งมั่นดำเนินการทุกพันธกิจให้สำเร็จ เป็นคณะชั้นนำด้านการแพทย์แผนไทยเพื่อสังคมไทย